สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลมารีวิวพุทราหยกขาวนะคะ พุทราหยกขาวไต้หวัน นี้เป็นสายพันธุ์ที่พี่บุญลือนำเข้ามาจากไต้หวันนะคะ เอามาปลูกแล้วก็รสชาติหวาน เนื้อจะแบบกรอบนะคะ แต่เนื้อไม่แน่นมากนะคะ กรอบเนื้อไปทางสาลี่นะ เดี๋ยวผ่าให้ดูข้างในค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูวันนี้ยั่ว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 โอ้โห เดี๋ยวนะคะ เก็บมาสดๆจากต้นเลย โอ้มีดคม นี่ เห็นไหมคะ เนื้อข้างในใสๆน่ากินมาก เปลือกบางนะคะ เปลือกไม่หนา <coughs> กินได้ทั้งเปลือกเลย นี่ ชิมแล้วนะ ยั่วๆน้ำลายไหลนะคะ น่าปลูกนะ เดี๋ยวก่อนกินต้องบอกก่อนว่าน่าปลูกพันธุ์นี้ปลูกต้นเดียวนะคะ ก็สามารถติดผลได้เลยนะ เออคือเกสรเขาอ่ะสมบูรณ์ในต้นเลยค่ะ ไม่ต้องแบบปลูกคู่กันหรือว่าปลูกให้ยุ่งยากเลยค่ะ พื้นที่น้อยก็ปลูกในกระถางได้ ปลูกต้นเดียวยังไงก็ได้กินแน่นอน อายุประมาณ หกเจ็ด เดือนนะคะ ติดลูกได้กินชัวร์ๆแล้วก็ดกสุดๆ เออผลเขาใหญ่นะคะ <coughs> ผลใหญ่ได้ประมาณประมาณเอ่อสี่ผลหนึ่งกิโลสี่ผลหนึ่งกิโล เอาคืนไว้ก่อน อ้าว มาดูอันนี้ก่อนค่ะ ชิมแล้วนะ อือหือ ฟังเสียงสิ เสียงยั่ว อือหือ หวานเจี๊ยบเลย หวานกว่าตอนที่ทำวิดีโอรอบที่แล้วอีกค่ะ อืม ดูนะ ดูเนื้อจะแบบ เนี่ยฟังเสียงนะคะ อืม เนื้อกรอบแต่ฉ่ำน่าปลูกนะคะ ตอนนี้มันมีไซส์เล็กนะ ไซส์เล็กที่ เอ่อแบ่ง คือแบ่งให้เพื่อนๆไปปลูกสำหรับคนที่ทุนไม่มากนะคะ ก็อยากมีพุทราอร่อยไว้กิน ก็ชุดต่อไปก็จะขายราคาเดิมแล้วค่ะ ราคาต้นละ หนึ่งพัน รวมส่งเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้มีไซส์เล็ก ห้าร้อย ก็คือค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใส่ได้ห้าต้นนะคะ ถ้าสนใจก็ยังทักได้ค่ะ ของชุดนี้น่าจะเหลือไม่ถึงสองร้อยต้นละ เพราะว่าเปิ้ลขายอยู่เรื่อยๆ ขายตลอด ลูกค้ามาชิมก็เด็ดปุ๊บ กินแล้วก็ติดใจก็ซื้อเลยอะไรเงี้ย บางคนก็เอาห้าต้น บางคนก็ สองสามต้นอะไรเงี้ยได้หมดค่ะ เดี๋ยวกินอีกทีนะ ต่อกล้องชิมไหม <laughs> หวานมาก เดี๋ยวถ่ายเสร็จค่อยกิน ทำทำงานก่อน <laughs> อืม อร่อยไม่ผิดหวังค่ะ กินยั่ว อือหือ กัดน้ำแตก <laughs> น้ำกระจาย อืม อืมโอเคอืมเมล็ดก็เมล็ดก็เล็กนะคะ เมล็ดไม่ใหญ่ ดก อร่อยเวอร์ ความหวานก็วัดได้ เปิ้ลวัดได้ต่ำสุดเลยอ่ะ สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดบลิกเลยค่ะ หวานมากพันธุ์นี้น่าปลูกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด สาม นะคะ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี Open แปดเก้า หรือจะเป็น Facebook สวนมะมะเดื่อฝรั่งน้อยหน่านะคะ ตอนนี้เฟซเต็ม เฟซเต็มกดติดตามได้นะคะ หรือจะไปกดติดตามที่ช่องก็ได้นะคะสวนพันไม้ออนไลน์สระบุรี ในช่องทาง Facebook นะคะ คือเปิ้ลจะลงพันไม้ใหม่ๆ มีพันไม้อีกหลายตัวเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะคะ ก็ฝากติดตามเปิ้ลไว้นิดนึงนะคะ ถูกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชม สวัสดีค่ะ